ดีครับพี่น้อง คลิปนี้กลับมาอยู่สะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะอยู่สันเจ้าปู่ครับ ด่างเส้นหนึ่งพี่น้อง ไอ้ก็คาสะดุ้ง6 ศอก มายกเอาปลาน้อยพี่น้องไปหมกย่ายแล้วติดใจ โอเคครับพี่น้อง ทีมงานยกถ่ายเราไปเบิ้งที่งานเลยครับ อุ้ยแต่ว่ามันก็บ่ค่อยแดดเลยล่ะครึมๆดีด้วยล่ะพี่น้อง ปลาอีหยังเขาอยู่นี่
ปลายอนเนาะ
ปลาย้อนหน่อยพะนะ อุ
อ๋อ้
ย ใส่เบิ่งกันนะอย่าฟ้าวตักพี่น้องเบิ่งมันคือปลาซิวมันแห่งบ่แม่นเด้พี่น้องเป็นปลาย้อนน้อย เห็นบ่พี่น้องปลาย้อนน้อย
มันปลาหนูน้อยนั่นล่ะ
เป็นเนื้ออ่อนนี่พี่น้อง เป็นปลาเนื้ออ่อน แต่ว่าคันถือเงียงมันปักนี่ก็ใช่ย่อยเด้พี่น้องเอ้ย หายก็ปลากระแยงพุ่นเด้3 บาทหมก ผ่าน คันผู้ใดนั่นเนาะมีเวลาเนาะไทจังเสียไปปล่อยสาเจ้าของนี่เว้ย
แม่น
ใหญ่ขึ้นทางเที่ยก็เป็นปลาบึกพุ่นเด้นั่น บ่ส่วนมากเขาเจ้าบ่ค่อยหาจั่งซั้นดอกอยู่นี่ อ้าวไปใส่เบิดละปลาย้อน เอาครับของปลาย้อน2 ตัว เออออกไปอีกแน่สิมากั้นไว้หยังปุ่นลงไปอีกพุ่นไหม ดึงไว้เฮ็ดหยัง แต่ว่าปลายุ่มยำยุ่มยำอยู่ได้เห็นยังมันสิลงได้บ่
ลองเบิ่ง
นั่นแหมเห็นบ่ปลายุ่มยำยำอยู่
เอา เห็นหัวปลาวะไม่ใช่
เฮ้ยบ่มีบอกไปทั่วเลย
หม้องเหี้ยน
หัวปลาอยู่ในอุ้มไม้พุ่น เฮ้ยย้อนบ่ขาดสาย
เอาไปปล่อยสาเนาะ
ยายนางแล้ว ยายนางเรามีสาเด้อพี่น้อง แต่ว่าส่วนสิฮอดเราตายเบิดแล้วพี่น้อง
มาแล้ว1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว
ปลาย้อน4 ตัว 5 ตัว ปากอ่าว <laughs> มันปลาย้อนปากอ่าว ถือปากแก้เทียไป
ฟักแล้วนี่
ปลาย้อนมันค่อยๆเด้อพี่น้อง
พอเสียบๆคันๆอยู่นะ
ขนาดตัวน้อยๆจังสิก็พิษร้ายแรงกันเลยนะ หายก็ปลากระแยงกันยัง
เอาดากเหี้ยมาทางพี่ยกได้อยู่เลยนี่ หึหึ
มันหยังล่ะพี่น้อง
อิหยังอิหยังโอ้ย
สอยโทงพี่น้อง นี่ละโตไล่กินปลาซิว
ใส่ธง เอาคือเก่าเอา
ตัวไล่กินปลาซิว
ตัวข้าวข้าวไปนี่
ตากแดดฉันบ่อยากข้าวนะ แดดเดียวเพิ่นยังบอกอยู่นั่นนี่ ทอดกับตำบักหุ่ง
อ่า
หมดละง่ายปะ ง่ายกันเด้อพี่น้อง
นี่ไง
ยับขึ้นมาจักหน่อย เย้
โอ้
ย
โอ้โห
ปลาย่อนหน่อย ปลาขับของ เอามาอย่างนั้นนั่น เอาบ่ได้ไปเอาปลา <laughs> มันไปเอาหญ้า เอาเวียงไปพุ่นเวียงไปพุ่น
แม่นบ่
เอาคือลงบ่ได้เนาะบัดนี้ มันคือได้อยู่ โอ้ยบ่ได้ดอกจังซั่นปลาบ่เข้าเลยล่ะ
อืมบ่ลงบ่แกบบ่เกิบหยังเลย
เพราะว่านี่อันนี้สะดุ้งนี่ก็ค่าหญ้านี่เห็นบ่นี่ ได้แต่ปลาย่อนนี่ล่ะ
ปลาใหญ่มันอยู่ในอุ้มบ่ มันจะได้ โอ้ยลงบ่ได้เลยพี่น้องข้างโคก
ย้ำมาอีกแล้วพี่น้อง มันสิมีบ่ล่ะ โอ้
โอ
โดด้เข้าป่า
พี่น้อง
โดดเข้าป่า
บ่ได้เลย
เอาปลาคือโดดมีแห้งโดดแท้วะ
บ่ได้เลย
โดดเข้าป่าไว้บัดนั้น
ปลาหยังอยู่ในอุ้มน่ะ
เต็มอยู่ห้วย พุ่นน่ะหัวสมอสะแมะเต็มอยู่พุ่น
มันคือเป็นจั่งซั้น
มันเหย้าน้ำเหรอหรืออิหยัง
น้ำไหม้บ่
พุ่นอยู่ในอุ้มเพียงลายพี่ มันสิติดด่างให้เราบ่ล่ะพ่อใหญ่
ติดอีกเนาะ กลางด่างใส่บัดนี้
โดดอีกซะ
อุ้ยบ่มี
บ่ได้เลยครับ
มันบ่ออกจากอุ้มเลย
ไปง่ายพี่น้องง่ายกันได้อบัดนี้ คือลงมาไกลแท้บัดนี้ เอาฟังพุ่นข้ามไปบ่ได้เลยบ่
ข้ามบ่ได้
ได้รอดไปได้อยู่ บ่ปานใดว่าอยู่นี่ เอา ยกไปเรื่อยๆ
ใช่ล่ะ ตะกี้ก็มายกหม้องนี้อยู่เนาะได้ปลาดีๆอยู่ <laughs> ได้ปลาแว่นตัวหนึ่ง
ครับ ครับของเจ้า
บ่มีปะ
ง่ายพี่น้อง ยับไปเรื่อยๆง่ายไปเรื่อยๆ <laughs> ผ่านรถขายโอ่ง เสียงหยังโจกๆหรือเป็นแต่ปลาซ้อเนาะ บ่ดอก บ่ยับไปอีกแล้วล่ะพี่น้อง
ใส่ ปลาบ่มีเลยพี่น้อง
บ่มีก็ยกไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่ง สิได้ปิดคลิปนี่แหละพี่น้องบ่ไปอีกแล้วล่ะไกลแล้วเมื่อยแล้ว เสาะแสวงหาอีหลีวะ
ใช่แล้ว
บ่เข้าเลย บ่มีอันทอทางพุ่นเลยเนาะ
อืม
ปลากงปลาแก้วปลาน้อยปลาหยังก็บ่มี มันบ่ไปซ้อกันเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะไปยกทางพุ่นใหม่
ใช่แล้ว
บ่โดดดาวๆให้เบิ่งเลยเนาะ อยู่หม้องเครื่องไอ้ย่าบ่ได้ไปจักเที่ยบ่ไปเบิ่งเที่ยบ่
เคยไปเพื่อ มันก็สิมีกันล่ะ
บ่ได้ไปจักเที่ยแบบหม้องเครื่องไอ้ย่า บ่ลองไปยกเบิ่งบ่ซั่นเดะ
โอ้ยบ่มีหรอกพี่น้อง ไปยกใส่แล้วบัดคือสิบ่มี อยู่หม้องเก่าอยู่บ่
มันย้ายบ่ได้แล้ว ยกไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ หรือหม้องเก่าก็จั่งไปยกเบิ่งคันมันมีก็จั่งถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ได้มานี่แล้วก็ยกไปเรื่อยๆ เที่ยปลาเข้า
มันบ่มีเลยนี่
คือนอนจั่งซั้น
ปลาน้อยๆน้ำฟังน้ำแฟงก็บ่มี
ยังว่าบ่สู้ทางพุ่นเนาะ ทางพุ่นยังว่ามีปลาย้อนเดะ ปลาย้อนปลาแก้ว
เห็นบ่ยกอยู่หั้นไปแล้วก็เดี๋ยวย้ายมาให้
เปลี่ยนบรรยากาศ
เอาจั่งใดบ่ได้จักจักเที่ย
<laughs> บ่เข้าจักเที่ยพี่น้องเอาอีกบาทหนึ่ง อีกบาทหนึ่งสิได้ลาพี่น้องเลยไปหายกหม้องมีปลาเด้อบัดนี้ ง่ายไปเรื่อยๆก็บ่ค่อยเข้าเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้พ่อตัว
บ่เข้าเลยพี่น้องโอเคครับ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง <laughs> คนที่เบิ่งมาจนจบเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับพี่น้อง ก็บ่ปานใดพี่น้องคลิปนี้ รอไปเรื่อยๆพี่น้องได้เบิ่งได้นั่นไปพยายามเปลี่ยนหมายไปเรื่อยพี่น้องแต่ก็บ่ค่อยเข้าเนาะ โอเคครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ